สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับล่างทุกหลักนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมนะมีเข้าและมีหลุดนะครับผมสถิติตั้งต้น16 กันยา67นะครับผมนะก็จะเป็นหลักแสนหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับหลักแสนหลักแสนหลักหมื่นนะครับผมนะก็ มาดูนะครับ1 1เป็น2นะครับ2บวก9เป็น12 11นะครับก็1ดับมาที่37 1ดับอยู่นะครับ1ตุลานะครับผม2ดับมาที่59 2ดับอยู่16ตุลา5ดับมาที่0นะครับ5ดับอยู่แล้วก็1พฤศจิก6ดับมาที่32 6ดับอยู่แล้วก็16พฤศจิกนะครับ3ตรงนี้หลัก10หลุดนะครับส่วนหลักหน่วยเข้านะครับก็คือดับอยู่นะครับแล้วก็1ธันวา0ดับมาที่61 0ดับอยู่นะครับ16ธันวาครับ8ดับมาที่21 8ดับอยู่แล้วก็2มกรา68นะครับ9ดับมาที่51นะครับ9ดับอยู่แล้วก็17มกรา68นะครับ7ไม่มา2ตัวล่างก็คือหลัก10ล่างหลักหน่วยล่าง7ไม่มาตรงนี้แนวทางมีเข้าและมีหลุดก็ลองพิจารณาดู7จะดับอยู่หรือเปล่า2ตัวล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ